สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นเรื่องของความหลากหลายในการจัดการ คืออยากจะขออนุญาตย้อนข้อมูลไปนิดนึงว่าณเวลานี้เนี่ยเราเริ่มต้นที่ต้นเดือนมีนาคม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วมังคุดของเราควรจะต้องออกดอกแล้วก็ติดผลแล้ว โดยเฉพาะดอกรุ่นสุดท้ายก็คือตอนนี้เนี่ยควรจะออกมาเป็นเม็ดหรือกำลังออก ซึ่งก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า จริงๆแล้ว ผมได้เคยเก็บสถิติไว้ก็อยู่วันที่8มีนาคมแต่เนื่องจากณเวลานี้บางแปลงก็ยังเริ่มแหลมเริ่มอ้าเริ่มแทงเริ่มแดงก็ถือว่าเป็นความโชคดีครับที่เขายังออกมา แต่ว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนแบบตรงไปตรงมาว่า ยังมีพี่น้องเกษตรกรอีกเป็นจำนวนมากสำหรับพี่น้องชาวสวนมังคุดที่ยังไม่ได้ดอก คือออกน้อยมากจนกระทั่งเรียกว่ามีผลต่อรายได้ ไม่ออกเลยนั้นถือว่าพูดได้ครับก็ยังมีอีกมาก ที่ออกดอกดกจนกระทั่งเรียกว่าดอกนั้นเป็นลักษณะที่มากมายจนกระทั่งอาจจะไม่ได้คุณภาพก็มีอีกมากเช่นเดียวกันเพราะต้นเหล่านั้นส่วนใหญ่จะมีสภาพคุณภาพใบที่ไม่ค่อยดี ไอ้ที่ออกมาดูดีดูดีต่างๆก็มีอยู่ในปริมาณหนึ่ง แล้วก็อยู่ในคุณภาพที่ดีก็มีอีก มีความหลากหลายครับสรุปกันในประเด็นง่ายๆว่าด้วยความหลากหลายตรงนี้แหละมันจึงทำให้การบริหารจัดการยาก ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ทำงานศึกษา ให้สาระความรู้ก็พยายามที่จะตรับรับฟัง และก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของความเดือดร้อนเหล่านี้เนี่ย เราถือว่า เราจะต้องให้ข้อมูลไว้ก่อน กรณีของณเวลานี้ มังคุดเริ่มแตกใบอ่อนอีกแล้วครับ นั่นคือประเด็นแสดงว่ามังคุดที่กำลังจะแตกใบอ่อน บนในวันนี้เนี่ย เขาควรจะต้องออกดอก ในช่วงที่ผ่านมาแต่กลับไม่ออกดอกกลับเป็นการแตกใบอ่อน ส่วนต่อมาอีกก็เท่ากับว่าถ้าเราย้อนดูสถิติ เราสามารถที่จะเห็นภาพการแตกใบอ่อนได้ตลอดเวลาครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครั้งหนึ่ง นะครับธันวาอีกครั้งหนึ่งมกราอีกครั้งหนึ่งกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมเท่ากับมังคุดในปีนี้แตกใบอ่อนทุกๆเดือน เท่ากับว่าเมื่อเขาแตกใบอ่อนออกมา เราก็ไม่ได้ดอกในต้นเหล่านั้น ซึ่งเราก็พอที่จะประเมินสรุปสถานการณ์ให้ท่านเห็นภาพมาแล้วนะครับกับในเรื่องของการประเมินการตลาดว่ามังคุดปีนี้ มังคุดคุณภาพนั้นมีครับกระจายอยู่ทั่วไป ไม่มาก แต่ก็จะกระจายอยู่ทั่วไปในหลากหลายพื้นที่ แล้วก็ยังไม่เป็นที่วิตกกังวลกับมังคุดรุ่นใหญ่ แต่มังคุดที่จะเข้ามามีผลกระทบกับด้านการตลาดก็คือมังคุดที่เพิ่งผ่านการบานกำลังติดผลอยู่ณเวลานี้ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในราวประมาณวันที่ 14 15 20 พฤษภาคม ก็จะเข้าสู่ตลาด ซึ่งจะกลายเป็นว่าปัญหาเหล่านั้นก็คือมังคุดที่เป็นตลาดภายในประเทศ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันในการแยกมังคุดออกจากตรงนี้เอาไปรวมกับมังคุดผลใหญ่มีคุณภาพมันก็จะทำให้การตลาดนั้นปั่นป่วนพอสมควรเลยอยู่ประมาณ10 วัน ก็คือในราวประมาณสักวันที่15 พฤษภาถึง 25 พฤษภาคม อันนี้คือมังคุดที่ดกมากแล้วก็มีผลขนาดเล็กจากสภาพต้นที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็คือได้อธิบายไว้แล้วว่าเราจะต้องแยกมังคุดส่วนหนึ่งลงเพื่อการส่งออกเป็นมังคุดคุณภาพก็แยกไปเลยอันนี้จะขายเป็นมังคุดตลาดภายในคือให้รถเล็กเนี่ยเขาเอาออกจากจันทบุรีจากระยองตราดไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปภาคเหนือไปภาคใต้ไปภาคอีสานก็ไปไหนไปเลย เพราะว่าถ้าหากว่าเอามารวมกันอยู่ในโรงใหญ่ ทั้งหมดจะไปรวมกันอยู่ที่กรุงเทพ และถ้าหากว่ากรุงเทพรวมกันแล้วมี มังคุดตกไซส์เข้าไปในตลาดกลางกรุงเทพมาก มันก็จะกลายเป็นปัญหาราคามังคุดส่งออกตกต่ำทันทีเหมือนกันครับนี่คือประเด็นที่เราได้เคยอธิบายไว้ ทีนี้มาดูประเด็นตรงนี้ว่าแล้ววันนี้เนี่ยในแต่ละสวนมังคุดในความหลากหลายเนี่ยเราจะต้องจัดการอย่างไร ผมอยากจะนำเรียนว่าเท่าที่ติดตามฟังสังเกตนะครับ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ ปีนี้ ก็เรียกว่าที่เป็นแฟนๆรายการก็ประสบความสำเร็จกันดีพอสมควร มีผลผลิตแต่ไม่มากนักก็ให้ดีใจครับว่านั่นเราจะได้มังคุดผลโต ส่วนท่านที่ก็ตั้งใจดูแลมาแต่ณวันนี้ยังไม่ได้ดอกเลย ไอ้ที่พุ่มออกมาแล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับมันไม่มากพอแล้วก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าณวันนี้เวลานี้ สำหรับท่านที่ต้องการจะลองทดสอบส่งเสริมการออกดอกดู ก็เหลือแต่ขั้นตอนเดียวครับก็คือการทำให้ยอดเขาเคลื่อน ทีนี้ในการที่ทำให้ยอดเขาเคลื่อนได้เนี่ยก็คือเรื่องของน้ำเราก็จะต้องมีการให้น้ำและเมื่อหลังจากให้น้ำแล้วเราก็จะต้องไป ทำการชักนำให้เขาเปลี่ยนเป็นตาดอก นั่นก็คือตัว 13046 13046 ที่มีพี่น้องเกษตรกรได้มาร่วมงานเจไต ซึ่งก็ได้ใช้ถึงอัตรา 3 กิโลกรัม นะครับ ต่อน้ำ200 ลิตร และก็อะโทนิก 200 ซีซี อันนั้นก็คือสูตรพิเศษไป แต่อัตราที่เรายังคงแนะนำก็คือจะเป็น 2 กิโลกรัม นะครับ มี แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่อยากจะให้ท่านลองใช้ดูก็คือ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่สามารถจะ ใช้ได้ดีในระยะเวลานี้ เพราะว่าเขามีส่วนที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนตัวของยอด เพราะเวลากำลังจะหมด ท่านที่อยากจะลองสนใจศึกษาเรื่องนี้ หรือต้องการที่จะต่อสู้กันต่อไปนะครับ เราจะทำการพ่นกับเฉพาะมังคุดที่ยังไม่ออกดอกเป็นใบแก่นะครับ เป็นมังคุดใบแก่ เป็นมังคุดที่ยังไม่ออกดอก ตรงนี้เราใช้สูตรนี้ก็คือ 13 0 16 2 กิโล ไทโอยูเรียนั้น 200 นะครับอะโทนิก 200 100 ถึง 200 ซีซีต่อน้ำ2เน้นไปที่ยอด นั่นคือประเด็นนะครับที่อยากจะฝากเป็นข้อมูลปฏิบัติในลำดับที่หนึ่งส่วนอื่นนั้นเราก็คงไม่แนะนำถามว่าปุ๋ยต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้คิดถึงเรื่องกรณีว่าเราจะ บำรุงผล แต่ว่า ถ้าท่านตั้งใจว่าจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ออกดอกไม่ต้องใส่ เพราะปุ๋ยกว่าจะละลายนะครับ กว่าจะไปทำงานหมดเวลาแล้ว หมายความว่า เราย่าง9 เดือนมีนาคมแล้ว วันนี้เนี่ย ให้เขาออกดอกมาก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ย ประการต่อมาเรื่องของน้ำ ประเด็นเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจเลยนะครับ ผมอยากจะฝากไว้เป็นเทคนิคให้ท่านได้เข้าใจอยู่ 2-3 จุดก็คือจุดที่ 1 ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีมังคุดที่เป็นใบแก่ แล้วก็อายุใบนั้น6 เดือนแล้ว ระวังนะครับ การให้น้ำเนี่ยบางครั้งเราให้น้ำเต็มรัศมีน้ำมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ดอกมาเร็ว แต่ก็เป็นใบอ่อนได้เร็ว ดังนั้น ในกรณีถ้าเรา จะควบคุมปริมาณน้ำได้ก็ขอให้อยู่สักครึ่งวง สำหรับมังคุดใบแก่ ถ้าฝนตก ถ้ากรณีที่สองถ้ามีฝนตก หลังวันฝนตก 1-2 วันให้รีบพ่นปัจจัยสูตรนี้ทันที อันนี้คือกรณีที่สอง ส่วนกรณีที่สามครับ ถ้าหากว่าเรายังผ่านช่วงนี้ไป ปรากฏว่า ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราอาจจะต้องบริหารจัดการน้ำเปิดน้ำเต็มรัศมี สำหรับต้นที่ใบแก่เหมือนกัน คือครั้งที่หนึ่งเนี่ยขอครึ่งวงก่อน แล้วก็ให้ปัจจัย ส่วนครั้งที่หนึ่งไม่ได้ผล ครั้งที่สองก็คงเปิดเต็มที่ นี่คือคำแนะนำที่เราพอจะแนะนำได้ และสำหรับส่วนของสวนที่พบว่ามีการแตกใบอ่อนไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยผมก็สรุปเลยว่าเรา อยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วไม่ต้องไปพ่น ไม่ต้องไปทำอะไรถ้าเราอยากจะปล่อยหรือเราจะบำรุง ให้ต้นเหล่านี้สมบูรณ์เราก็ไปใส่ปุ๋ยดูแลให้เขามีความสมบูรณ์เท่านั้นเอง เราจะได้ตัดประเด็นความเข้าใจว่าทำไมเพราะว่าเวลามันหมดครับ ไม่มีเวลาแล้วสำหรับการที่เราจะไปส่งเสริมหรือทำให้เขาสามารถที่จะออกดอกได้ในฤดูนี้ ส่วนต่อมา ในกรณีที่เรายังไปพบนะครับว่าขณะนี้เนี่ย มังคุดของเรายังมีการพัฒนาดอกอยู่ แล้วเราก็ยังอยากที่จะให้มังคุดเหล่านี้ออกดอกต่อไป ส่วนหนึ่งเรามีผล ส่วนที่สองเรามีดอกที่กำลังเคลื่อนตัว เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจแล้วนะครับว่าปัจจัยตัวที่จะไปทำหน้าที่ให้เกิดการออกดอก ก็มีสารสกัดสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีในส่วนของ ตัวอะโทนิก เราก็ใช้สูตรนี้ตามเดิมเหมือนเดิมทุกประการเพียงแต่ว่า ในกรณีของการเลือกสูตร เราใช้ได้หลากหลายครับณเวลานี้แล้วเนี่ย คือถ้าในกรณีที่ท่านยังไม่มั่นใจ ก็คืออาจจะกลัวว่ามันจะกลายเป็นใบ เราก็จะใช้ 13046 1 กิโลแล้วก็ปุ๋ยมามีโกล 632351 กิโล สองตัวนี้คู่กันแล้วก็ฉีดใบทั้งบำรุงผลทั้งส่งเสริมการออกดอกตัวอื่นเหมือนเดิมครับแคลเซียมโบรอนนะครับอาโทนิกสาหร่ายอะมิโนเซเนกอนสปีดบูมทีเคบูสเตอร์อะไรใช้ได้ทั้งนั้น นี่คือกรณีหนึ่ง หมายความว่ามีผลและดอกกำลังออก แต่ถ้าในกรณีที่ท่านไม่ต้องการที่จะไปบำรุงผล แล้วเราต้องการส่งเสริมให้ดอกออก ก็คือตัวเดิมเพียงแต่เปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็น73 34หรือ62 36เป็นตัวเทอร์ฟิก หรือจะเป็นเอ็กซ์ตร้าเคนะครับก็คือ73 34อันนี้ก็ได้ แต่ความหมายคนละความหมายนะครับคือ เราต้องการที่ จะให้ดอกออกมาแต่เราไม่กลัวเรื่องใบอ่อน ทีนี้การจะกลัวใบอ่อนหรือกลัวไม่กลัวใบอ่อนเนี่ยให้ดูตรงนี้ ถ้าเราเห็นการพัฒนาตาดอกออกมาที่ใบเพสลาดติดแก่ อันนั้นคือเราไม่ต้องกลัวใบอ่อนยังไงยังไงเขาก็ออกดอกแน่นอน แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าในกรณีที่มันไปออกตรงออกที่ใบแก่เป็นส่วนใหญ่ เป็นการออกดอกในใบยอดที่เป็นใบแก่เป็นส่วนใหญ่แล้วเรายังไม่ไว้ใจ อันนั้นคือกรณีที่มีโอกาสเปลี่ยนเป็นตาใบได้เหมือนกันถ้าเจอฝนตกต่อเนื่องเราก็มาเลือกใช้สูตรแรกซะเป็น13 0 46บวกกับ6 32 35ปัจจัยตัวอื่นเหมือนกันหมดครับ มาดูสำหรับอีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่ผลกำลังสลัดก็ได้อธิบายมาแล้วนะครับว่าผลส่วนใหญ่เนี่ย คือมังคุดเขามีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากไม้ผลโดยทั่วไป ก็เหมือนกับว่าถ้าเขาอยู่สุขสบายเขาก็จะไม่รักลูกรักหลานเขาก็สลัดดีดทิ้งไป เพราะฉะนั้น วันนี้เวลานี้เนี่ยเราก็จะใช้หลักการสองหลักการเนี่ย ก็คือถ้าในกรณีที่มังคุดดกเกินไป แล้วเราต้องการให้เขาสลัดผลมาก เราก็จะต้องให้ความสมบูรณ์เข้าไป ในเรื่องของการหว่านปุ๋ยยูเรีย 4600 การเพิ่มปริมาณน้ำการพ่นปัจจัยทางใบบำรุงไป เขายิ่งพ่นยิ่งให้น้ำเขาก็จะยิ่งร่วง อันนี้ก็คือเทคนิคหนึ่ง ท่านก็นำเทคนิคอันนี้ไปใช้กับต้นที่มันดก ถ้าหลังจากนั้นแล้วเขาจะกลายเป็นเรื่องของการแตกใบอ่อนถ้าเขาแตกใบอ่อนได้นั่นแหละครับ เราก็จะได้ความสมบูรณ์กลับมาภายหลัง ส่วนกรณีต้นที่ไม่ดก แล้วเป็นต้นที่พอดีแล้วมีผลผลิตไม่มากแล้วเราไม่ต้องการที่จะให้เขาสลัด มีประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่านก็ยังถามมาก็คือตอบง่ายๆว่าท่านไม่ค่อยได้ฟังรายการวิทยุเอาว่าอย่างนั้นเถอะ คือเราเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับกันนะครับคือถ้าท่านไม่ฟังเสียหายท่านก็แก้ไขไม่ทัน ปัญหาก็คือว่า ท่านก็ยังคงให้น้ำเหมือนเดิมครับ2 วัน 3 วันให้ทีหนึ่ง พ่นก็แล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วปัจจัยก็แล้วมันก็ยังร่วง นั่นคือสิ่งที่ ท่านเข้าใจผิด คิดว่าการที่มังคุดมันสลัดผลเนี่ยมันขาดน้ำขาดอาหารขาดปุ๋ยความจริงแล้วไม่ใช่เลยแสดงว่ามันได้รับน้ำได้รับปุ๋ยอย่างเต็มที่มีความสุขสบายกายสบายใจก็เลยสลัดลูกทิ้ง เพราะฉะนั้นผมก็มีคำตอบเดียวว่า ท่านจะต้องอย่างครับ คือมีอยู่ท่านหนึ่งก็บอกว่าก็ผมก็ลดปริมาณน้ำลงมาแล้วนะครับจากครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่นะครับ หยุดน้ำคือหยุดเลยไม่ต้องให้เลย อันนั้นคือคำตอบสุดท้ายไม่ใช่เป็นลดเวลาถ้าลดเวลาผมก็ต้องบอกว่าลดเวลาลง แต่นี่บอกว่าให้หยุด หยุดน้ำหยุดปุ๋ยนะครับความจริงแล้วปุ๋ยเนี่ยพอหยุดน้ำมันก็หยุดละ ดังนั้นต้องฝากไว้ตรงนี้เลยว่าคำว่าหยุดน้ำเนี่ยไม่ใช่ลดปริมาณน้ำให้น้อยลง แต่เป็นการหยุดการให้ไปเลยอย่างน้อย 1-2 งวดก็คือราวประมาณ7 วันหรือ 5 วัน เขาก็จะหยุดสลัดเองเมื่อเขามีความเครียดเขา มีความไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะไม่มีน้ำ เขาจะหยุดสลัดเอง ซึ่งผมก็ได้อธิบายมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับ และก็ในส่วนของการแก้ปัญหาก็คือการใช้ฮอร์โมนออกซิน ในอัตรา 30 ซีซีบวกสารจับใบ คือตอนนี้ที่ต้องเรียกออกซินก็เพราะว่ามีขึ้นทะเบียนถูกต้องมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะมีนะครับคือ NAA ชื่อเนปติกหรืออะไรเนี่ยก็ยังมีอยู่ พี่น้องเกษตรกรครับ การพ่นเนี่ยให้เน้นไปที่ผล นะครับเน้นไปที่ผลแล้วการพ่นเนี่ยจะพ่นประมาณ 1-2 ครั้ง 1-2 ครั้งเท่านั้น เขาก็จะหยุดประกอบกับการหยุดการให้น้ำด้วย มาดูต่อมานะครับกับกรณีต่อมาก็คือ กรณีของมังคุด จะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี การใส่ปุ๋ยได้อธิบายมาแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็คุยเรื่องนี้อยู่ ปุ๋ยอินทรีย์ ย่อมมีความจำเป็น ปุ๋ยเคมีก็มีความจำเป็นมากเช่นเดียวกัน คือ ผมไม่อยากจะไปใช้คำพูดที่ ไปกระทบกระเทือนใครนะครับ อธิบายง่ายๆว่า ไม่มีอะไรดีกว่าใครครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความจำเป็นเพราะปุ๋ยอินทรีย์เป็นตัวปรับโครงสร้างทางกายภาพความโปร่งอากาศถ่ายเท มีจุลินทรีย์มีคุณสมบัติทำให้รากหากินได้ดี อันนั้นคือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยเคมีซึ่งจะเป็นเรื่องของการใช้สารอาหารธาตุอาหารที่จะขึ้นไปเพิ่มขนาดน้ำหนักใบ ขนาดของผลน้ำหนักของผลรูปร่างรูปทรง เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องคู่กัน ทีนี้ในการใส่ปุ๋ยของมังคุดเนี่ย มีความหลากหลายแต่ว่ามันมีหลักสำคัญอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ หลักที่หนึ่งก็คือ หลังจากมังคุดออกดอกเขาจะแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นหลังจากมังคุดออกดอกต้องใส่ทันที ปุ๋ยเคมีทำงานได้เร็ว ท่านจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับจะเป็นยาล่าสูตร16หรือจะเป็นคนเขียวสูตร15สูตร17อะไรก็แล้วแต่ หรือจะใส่ยูเรีย 4600 ปุ๋ยอินทรีย์ล่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นั้นท่านใส่ได้ตั้งแต่ เริ่ม พอใจกับปริมาณดอก ครั้งหนึ่ง หลังออกดอกถ้ายังไม่พอใจยังไม่กล้าตัดสินใจใส่ครั้งที่สองตรงนี้ก็คือหลังจากมังคุดสลัดผล นะครับหลังจากมังคุดหยุดสลัดผลแล้วท่านใส่ได้เต็มที่ ต้นหนึ่งอาจจะ 20-30 กิโลก็แล้วแต่ครับเพราะกระสอบหนึ่งก็อยู่ประมาณถุงหนึ่งก็ประมาณ10 กิโล แล้วตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากราคาประหยัดกว่าก็คือขี้ไก่ไข่นกกระทา มีปริมาณธาตุอาหารอยู่ประมาณ 3.5% โดยประมาณ อันนี้ก็คือตัวน่าใช้ เราก็จะใส่ ครั้งที่หนึ่ง หลังจากมังคุดออกดอกพอแล้วถ้ายังไม่ได้ใส่ก็มาใส่ครั้งที่สองหลังจากมังคุดหยุดสลัดผล หลังจากมังคุดหยุดสลัดผลเราก็ใส่ครั้งที่สอง ทีนี้ในการใส่เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องของปุ๋ยเคมีอีกคือเราไม่ต้องไปกังวลแล้วครับว่าเราจะใส่อะไรอย่างไรขอให้ท่านมีโอกาส เพียงแต่ว่าปุ๋ยเคมี สามารถที่จะใส่ได้น้อยๆบ่อยครั้ง ใส่ได้ตลอดเวลา จะเป๋อ ก็คือ สูตร15หรือสูตร16ก็แล้วแต่ แล้วก็เมื่อมังคุดแตกใบอ่อน ก็ต้องใส่ สูตรนี้เช่นเดียวกัน ครั้นพอถึงช่วงที่มังคุด ติดผลหลังจากสลัดผลไปแล้ว เราก็จะใช้สูตร15 5 20 คนเขียวหรือ15 9 20 ยา นี่คืออีกหนึ่งสูตร ถามว่าทำไมไม่ใส่12 11 18อันนั้นทุเรียนนะครับ คือเราใส่สำหรับมังคุด ก็คือ หลังจากออกดอกใส่เสมอ หลังจากสลัดผล15 9 20 หรือ15 5 20 ต้องการให้ไนโตรเจนสูงผลโตเราก็นี้ ประเด็นที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าท่านใส่ได้ตลอดเวลาเพียงแต่ขอว่า ถ้าท่านจะใส่ปุ๋ยขอให้เปิดโคน ไอ้ที่โคนรกเต็มไปด้วยเศษใบนั่นเปิดออก เพราะว่าการเปิดโคนไม่ใช่ต้องการที่จะแค่ให้ปุ๋ยไปสัมผัสกับดินนะครับไม่ใช่นะ ความจริงแล้วมันมีคุณสมบัติมากกว่านั้นอีกก็คืออากาศเขาจะถ่ายเทลงไปในระบบรากรากจะได้รับแรงกระตุ้นพอรับได้แรงกระตุ้นเขาก็จะมีปฏิกิริยาในการดูดซับธาตุอาหารมากขึ้น โดยในส่วนของเมื่อท่านใส่ปุ๋ยแล้วท่านจะเติม TK ซอย5เซอร์คอนแล้วก็มียูเรียชนิดเม็ดโฟมเป็นตัวนำอีก1กิโลซอย5 1ลิตรเซอร์คอน1ลิตรได้ตลอดอาจจะเป็น20วันครั้งหรือเดือนละครั้ง เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาคุณภาพและก็ขนาดของผลรวมถึงป้องกันผลแตกด้วย เพราะว่ากรณีของแคลเซียมที่อยู่ในเซอร์คอนมีปริมาณที่มาก เร่งการพัฒนาของผลก็จะอยู่ใน TK ซอย5จะเป็นสูตรคู่สำเร็จสำหรับมังคุดสำหรับประเด็นสาระในความสมบูรณ์ที่ผมย้ำตรงนี้นะครับมันต้องมีมูลเหตุ คืออะไรคือมูลเหตุ พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย ไปฟังกันได้เลยนะครับวันนี้ท่านลองไปฟังดูก็ได้ คนที่มีมังคุดรุ่นหลังบอกโอ้ยไม่อยากเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเนื้อแก้วยางไหล มันก็เสียหายไม่ได้ราคาแต่อย่าลืมนะครับว่าปีที่ผ่านมารุ่นหลังเองราคาก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะให้ท่านฟังตรงนี้ก็คือว่าทำไมเราให้ท่านเร่งเพิ่มความสมบูรณ์นัก สูตรสำเร็จของมังคุดผลโตหูเขียว ก็ต้องมาจากความสมบูรณ์คือมาจากใบ ใบจะเจริญเติบโตได้ก็มาจากน้ำ น้ำจะทำงานได้ดีก็ต้องมาจากระบบรากเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันจะเป็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน แล้วสูตรสำเร็จสำหรับมังคุดหูเขียวก็คือความสมบูรณ์นั่นเอง ไม่ใช่อยู่ที่ปัจจัยครับ ปัจจัยต่อให้ดีขนาดไหนก็ตามครับถ้าเป็นมังคุดที่อยู่ด้านนอกมันยังไม่มีทางหูเขียวหรอก แค่เป็นปัจจัยเสริมเท่านั้นเอง ทีนี้ประเด็นที่ผมกำลังจะนำเรียนต่อก็คือเรื่องของเรื่องคือ คำว่าผลแตกเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลืองอะไรประมาณนี้ ซึ่งทุกคนหรือทุกท่านก็จะสรุปว่าถ้าฝนตกเมื่อไหร่มันก็เป็นเนื้อแก้ว อันนี้เรื่องจริง แต่นะครับ ท่านต้องเข้าใจว่ามังคุดเนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นตามธรรมชาติ โดยธรรมชาติแล้วมังคุดเขาจะมีผลกระทบเสียหายอยู่ประมาณ 10% โดยประมาณ โดยธรรมชาตินะครับ เนื้อยางตกในไส้เหลืองเนื้อแก้วเนี่ย คือถ้าหากว่า ท่านเป็นผู้ที่ทำมังคุดท่านจะสังเกตว่า มังคุดเนี่ยมันจะมีอาการเนื้อแก้วยางไหลไส้เหลืองก็ต่อเมื่อฝนตกชุก แล้วก็เป็นมังคุดรุ่นใหญ่ เพราะฉะนั้นขณะนี้มังคุดที่เราออกดอกเนี่ยมันไม่มีรุ่นใหญ่ครับ มันออกจากต้นที่สมบูรณ์ ไอ้ที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันออกมาแล้วไอ้ตอนนี้กำลังสลัดลูกอันนั้นใช่แต่วันนี้มังคุดที่ออกดอกรุ่นหลังนี้เป็นมังคุดต้นที่สมบูรณ์แล้วส่วนใหญ่ไม่มีรุ่นแรกเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมศึกษาค้นคว้ามาเราพบว่ามังคุดที่มีสถานะจากใบดีสมบูรณ์ดี มังคุดรุ่นนี้จะไม่เป็นเนื้อแก้วยางไหลถึงจะเป็น สรุปง่ายๆว่าถึงแม้ว่าจะเป็นก็เป็นแค่เพียงประมาณไม่เกิน 12% ซึ่งในส่วนของการตามกฎหมาย ตามความรู้สึกไม่เกิน 12% ผู้ส่งออกรับได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่ามันเป็นมังคุดในต้นเดียวกันมีรุ่นพี่นะครับตอนนี้รุ่นพี่โตแล้วโตก็คือรุ่นโตแล้ว มังคุดต้นนั้นเนี่ยรุ่นหลังสิมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อแก้วยางไหลแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่มีรุ่นพี่แล้วเขาเป็นรุ่นเดียว รุ่นนี้จะมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อแก้วยางไหลไม่เกิน 12% แน่นอน ไม่มีแล้วครับ30กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ3ลูกเป็น30ลูกเนี่ยผ่าออกมาแล้วเป็น 3-4 ลูก จะไม่มี ถ้าจะมีก็คือเฉพาะต้นที่มีรุ่นพี่ แล้วมีความเสียหายเท่านั้น เพราะนั้นเราถึงย้ำว่าเราต้องให้ความสมบูรณ์เต็มที่หลังมังคุดออกดอก หลังมังคุดสลัดผล แล้วยิ่งถ้าหากว่าเป็นรุ่นนี้ มีดอกเรา ยังก็ต้องเอานะครับ ให้ดอกออกมาให้มากที่สุด ดูแลให้สมบูรณ์ ปัญหาเนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลืองนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งยืนยันได้ว่าเราทำงานศึกษาเรื่องนี้จนกระทั่งมีคำตอบที่ขัดแย้งกับหลายๆท่าน คือคำว่าขัดแย้งเนี่ยขัดแย้งหลายๆท่านเลยนะครับ แม้แต่หน่วยงานราชการเองที่ไปประกาศว่ามังคุดของเรา100 ลูกบริโภคได้100 ลูก ไม่เป็นเนื้อแก้วยางไหลไส้ยางตกในไส้เหลืองมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะโดยธรรมชาติมันมี 10% อยู่แล้ว นะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียหายจากการปฏิบัติ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ผมถึงยืนยันว่า ถึงจะเป็นดอกรุ่นนี้ความเสียหายก็ไม่เกิน 12% อยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เขาออกมาเถอะครับ แล้วดูแลให้เขาสมบูรณ์ เราก็สามารถที่จะพัฒนาเข้าไปสู่รายได้ที่ดีเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับ คงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมา และก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ